สวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันมีเมนูพาสต้าผัดมะเขือเทศและใบกะเพรามาฝากทุกท่านค่ะ นี่คือส่วนผสมต่างๆที่คุณต้องเตรียมค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อนและใส่น้ำมันตามลงไป1ช้อนโต๊ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณใส่กระเทียมสับตามลงไป1ช้อนชา ให้คุณผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอมและมีสีเหลืองนิดๆ ต่อมาให้คุณใส่ปลาเค็มอันโชวีนิดหน่อยตามลงไปค่ะ ให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่มะเขือเทศ100กรัมตามลงไป และให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาใส่น้ำเปล่าประมาณ3ช้อนโต๊ะตามลงไปค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้น1ช้อนโต๊ะ และให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งมะเขือเทศสุก ให้คุณปรุงรสด้วยเกลือทะเลนิดหน่อย ใส่ผงปรุงรสรสหมูหรือรสไก่ครึ่งช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ใส่พริกไทยป่นนิดหน่อย เมื่อปรุงรสเสร็จแล้วให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่เส้นพาสต้าต้มสุก200กรัม และให้คุณผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่น้ำเปล่าเพิ่มไปอีก3ช้อนโต๊ะ ใส่ใบกะเพราสับ2ช้อนโต๊ะ ณ ตอนนี้พาสต้าผัดมะเขือเทศและใบกะเพราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้คุณตักผัดพาสต้าใส่จานหรือใส่ถ้วย โรยหน้าด้วย Parmesan cheese ประมาณ 2 ช้อนชาและเสิร์ฟทันทีค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ